ซาโตเรโคติโดโซยาระยาระยะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อะไรเนี่ยเราจะกลับมากับเกมฮะ เกมที่ชื่อว่า Getting Over It มาด้วยความเดือดดาลของหัวใจของผมเริ่มเกมชีวิตที่ออกจากไหนั้นไม่ยากหรอกว่าผมเคยดูพี่เอกมาแล้วเว้ยการการที่เราจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้เหมือนกับอุปสรรคในชีวิตของเราเนี่ยทุกคนเราจะผ่านไปได้ยังไงนะฮะ One for all ฟูข้าวอีกจ้ะ easy เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆ One for all ฟูข้าวอีกจ้ะสะเออเป็นไงล่ะง่ายดายซะเหลือเกินเออแม่มันอยู่ในการคำนวณมันอยู่ในการคำนวณไปหมดแล้วเออต้องค่อยๆแบบเอียงแบบเอนตัวขึ้นมาอะไรเนี่ยเกี่ยวอะไรกับคาสิโนเกี่ยวอะไรกับแต่งงานเกี่ยวอะไรกับอาหารผมไม่รู้ผมไม่แปลผมจะเล่นของผมเล่นที่เพอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพูดเยอะจัง voice over มึงปิดไปเลยพูดเยอะน่ารำคาญนี่ one for all ฟูข้าวฮุจ่อโอ้โหมันอยู่ในการคำนวณโอ้โหแล้วเข้าไปยึกยึกมากครับโอ้โหมันขัดต่อหลักการความเป็นจริงมากอันแน่ค่อยๆแบบโยกขึ้นไปเฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหโคตรแม่มึง one for all ฟูข้าวฮุจ่อเบียดเบาว้าวไงคือถ้ามันง่ายนะมันเป็นเรื่องที่ง่ายได้มากๆเกี่ยวปะแต่นี่เห็นไหมมันมันเรื่องที่ ใจเย็นใจเย็นครับ <coughs> คนเราอ่ะมันทุกอย่างมันต้องมีผิดพลาดกันบ้างเว้ยถ้าเราไม่ผิดพลาดเราจะรู้จักความสำเร็จได้ไงใช่ไหมต้องพยายามพยายามพยายามเด็กๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับวิธีนี้เขาเรียกว่าวิชา one for all one hundred percent one for all ฟูข้าวฟูข้าววิ่งจะฟูอ่ะยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้ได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 ้บอกแล้วผมเซียนผมเซียนเกาะแบบว่าแปะแปะได้ปะแปะแปะได้แปะเออแล้วก็เกี่ยวแบบเกี่ยวหัวสลิงอะรู้จักปะหัวสลิงค่อยๆเออเนี่ยเห็นไหมเราก็ใช้แรงเหวี่ยงครับนะใช้สูตรนะครับค้นหาทางฟิสิกส์นะฮะ S กับ V ส่วน T เฮ้ยคนนี้เขาเรียนมาหรือเปล่าพูดมั่วนะอย่าไปทำตามนะชิบหายเฮ้ยนี่มันโอ้โหนี่มันเข้าแก๊ปเลยนี่หว่าโอ้ทาสเกต ดีนะมันปีเหลี่ยมอยู่ไม่งั้นเรากูปิวแล้วนอนก็ไม่ได้ง่ายๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากไม่มีอะไรที่มันยากสำหรับผมอยู่แล้ววะถูกต้องไหมถ้าคุณรู้จักผมดีเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรยากสำหรับ ผมผม ยังไม่ตกว่ะนะชีวิตผมมันยอดแล้วแค่เนี้ยถ้าผ่านไปไม่ได้ถ้าผ่านไปไม่ได้ เฮ้ยโอ้อยู่ดีก็สิงขึ้นมาเอาวะวิชานี้ข้าร่ำเรียนมาจากสำนักเอ้ย เฮ้ยหัวเชอะ มันเกิดขึ้นเร็วมากมันเร็วจนมองไม่ทันนะมันมองไม่ทันจริงๆมองไม่ทันจริงๆมองมองไม่ มองมองไม่ทัน มองไม่ทันแล้ว เอ้ยใจเย็นใจเย็นคนเราอ่ะถ้าเราใจร้อนมันทำอะไรไม่ได้หรอกทุกคนนะทุกคนต้องใจเย็นนะแค่นี้เราก็จะผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายนะครับทุกคนไม่ใช่อ่ะใจเย็นนี่ เฮ้ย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 เดี๋ยว ช้า ช้าไม่ได้ จะ โอ้ my god โอ้ my โอ้ โอ้ my god สายซุยไม่คุยให้เสียเวลาซุยจัดจัดซุยจ่อซุยเป็นไงเป็นไงคือถ้าเราพร้อมเนี่ยนะถ้าเรามีสมาธิที่ตั้งมั่นใช้ ปราณอัศนีรูปแบบที่ รูปแบบที่ รูปแบบที่ ที่ยี่สิบเอ็ดนี่นะ มันจะง่ายได้มากทุกคนมันจะง่ายได้มากๆมันจะง่ายได้มากๆเฮ้ย เป็นไงง่ายได้ไหมปราณอัศนีรูปแบบที่ยี่สิบเอ็ด รูปแบบที่ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ้ยยี่ ยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบต้องใช้ความว่องไวของนะครับส่วนปลายคอนะฮะซึ่งวิชานี้เนี่ยถ้าใครไม่ได้ฝึกมานะครับต้องใช้เวลาอย่างต่ำในนะครับในการฝึกอย่างต่ำไปแน่สิบปีเนี่ยกูจะโม้ไปไหนก็ไม่รู้ด้วยฮึ นี่ไงผมบอกแล้วผม เฮ้ย เฮีย วุราราวุราราไม่ได้กินมันหรอก เฮ้ย ฮุบอ๋อ ฮุย บอกแล้วมันอยู่ในการคำนวณ ต้องใช้นี่บอกแล้ววิชานี้ ไม่ใช่ว่าจะร่ำเรียนกันมา ขดพ่อขดแม่มึง